มาแล้วทุกคนเรามาแล้ว มาตอบคำถามที่ทุกคนอยากรู้แล้ว ก่อนหน้านี้เราได้โพสต์ให้ทุกคนเข้ามาถามคำถามเรา และเราก็จะมาตอบนะคะทุกคน ซึ่งจริงๆแล้วมันก็เกิดจากการที่เราไม่รู้จะลงคลิปอะไรเนี่ยแหละ เราก็เลยโพสต์ลงไปนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาถามคำถามที่ทุกคนอยากรู้ ซึ่งคำถามส่วนใหญ่ก็เกี่ยวกับละครทั้งนั้นเลย เพราะว่าช่องของเราก็ทำเกี่ยวกับละครเนาะ มันก็คงไม่พ้นคำถามนี้ ซึ่งเราก็ชอบมากๆ ก็มาเริ่มกันที่คำถามนี้กันเลยเนาะ ซึ่งเป็นคำถามที่เราเรามองว่าน่าสนใจดีนะ ก็คือเขาถามว่าทำไมแอดเนี่ยถึงชอบดูละครไทย ทั้งๆที่ซีรีส์ต่างประเทศเนี่ยน่าดูมากกว่า ซึ่งเราอยากจะตอบว่ามันก็อยู่ที่ความชอบของแต่ละคนเนาะ เพราะว่าเราก็ดูละครไทยมาตั้งแต่เด็ก แล้วละครไทยเนี่ยเนื้อหามันก็สนุกนะ ถึงแม้ว่าคนจะมองว่ามันน้ำเน่าก็เหอะ แต่เราชอบตรงความน้ำเน่าเนี่ยแหละค่ะ ที่มันทำให้เรารู้สึกว่ามันสนุกดี เนื้อเรื่องมันเข้มข้นดีนะคะ มันมีการพลัดพราก มีการเข้าใจผิด ถึงแม้ว่าจะดูไปหงุดหงิดไปบ้างนะคะ แต่มันก็ทำให้เราลุ้นนะคะ เราว่ามันก็เป็นอีกอารมณ์หนึ่งที่ทำให้คนดูละครไทยถึงชอบดูละครแนวนี้ เพราะว่าสังเกตดูดีนะคะ ละครที่แนวน้ำเน่าน้ำเน่าแบบนี้นี่แหละค่ะที่เรตติ้งดี แต่ถามว่าเราชอบดูไหม ถ้าเป็นตอนเด็กๆนะคะ แนวแบบดราม่าจัดๆแบบเนี้ย คือเราจะดูไปร้องไห้เลยนะคะ เพราะว่าเรารู้สึกอิน แล้วก็สงสารตัวละครที่แบบต้องมีชีวิตที่รันทดอะไรประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดเราเป็นแนวที่เราชอบดูจริงๆอ่ะ น่าจะเป็นแนวแอคชั่นนะคะ เพราะว่าเราชอบดูละครบูมาตั้งแต่เด็กเนาะ โดยเฉพาะละครบูที่เป็นแนวแอคชั่นแฟนตาซีเนี่ยชอบมาก ปล่อยแสงปล่อยพลังใส่กันเนี่ยสนุกจริงๆ ส่วนเรื่องที่บอกว่าซีรีส์ต่างประเทศน่าดูกว่าตั้งเยอะ ก็ใช่นะคะ แต่ว่าเราก็ชอบละครไทยมากกว่า ถามว่าซีรีส์ต่างประเทศเราเคยดูไหม เราดูนะ อย่างเช่นเรื่องล่าสุดที่ดังๆเป็นกระแสเลย เราจะพูดชื่อเรื่องเขาถูกไหมเนี่ย เรื่องอะไรนะ Squid Game อะไรสักอย่างเนี่ย คือเราเห็นใน TikTok เนี่ยเขาแชร์กันเยอะมาก กระแสดีมาก เราก็เลยเข้าไปดู ก็สนุกจริง สนุกมาก เนื้อเรื่องเขาเข้มข้น ตัวละครเยอะ แต่เล่าเรื่องได้ดีมาก เรื่องฉากเรื่องแสงอะไรเนี่ย คือมุมกล้องสีภาพสวยมาก การลงทุน ซี จี คือเลิศมากนะคะ ฉากต่างๆเนี่ยเขาลงทุนจริงๆ คือต้องยอมรับเลยในเรื่องงบประมาณการสร้างของฝั่งต่างประเทศเนาะ แต่ของเราเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจด้วย ด้วยงบประมาณที่จำกัดของละครไทยนะคะ มันก็อยู่ในเกณฑ์ที่พอใช้ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดเราดูที่เนื้อเรื่องและบทเนี่ยก็ถือว่าสนุก แต่ถามว่าบทของละครไทยเนี่ย หลายคนบอกว่ามันวนไปวนมาไม่ค่อยหลากหลาย เหมือนกับซีรีส์ต่างประเทศ แต่เราว่ามันก็อยู่ที่คนชอบ เราก็ไม่อยากจะไปเปรียบเทียบกันนะคะทุกคน ใครชอบแนวไหนเรื่องไหนก็ดูกันไปตามที่ทุกคนชอบเนาะ เราไม่ขอเปรียบเทียบแล้วกัน มาต่อกันที่คำถามถัดมา ก็ยังหนีไม่พ้นเกี่ยวกับเรื่องละครนะคะ ขอเลือกเป็นคนนี้แล้วกัน เขาถามว่าชอบละครเรื่องอะไรของช่องเจ็ด ช่องสาม และช่องวันมากที่สุด เราขอตอบเป็นละครที่ on air ในปีนี้แล้วกันนะคะทุกคน ของช่องเจ็ดนะคะ ปีนี้เราขอยกให้เรื่องหลงกลิ่นจันทร์ เรื่องนี้สนุกมากๆ เป็นละครดราม่าสืบสวนสอบสวน มี comedy ด้วย มันทุกอย่างมันลงตัวกันมาก ทั้งภาพ production โดยรวมคือ แล้วก็บทที่มีความพลิกไปพลิกมาคือน่าสนใจ เนื้อเรื่องสนุกเขาเล่าเรื่องได้สนุกมาก รวมถึงนักแสดงทุกคนเนี่ยเล่นได้ดีมาก ส่วนช่องสามนะคะ ปีนี้เราขอยกให้ละครเย็นแล้วกัน เรื่องแม่ครัวคนใหม่ ไม่ต้องตอบอะไรเยอะแยะ ก็คือชอบพระเอกนะคะ ออกัสวชิราวิทย์ เราเคยเจอตัวจริงเขาด้วยนะ หล่อมาก แล้วก็ของช่องวันนะคะ ก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องวันทอง เรื่องนี้คือปังจริงๆ ปีนี้ต้องยกให้เขาเลย เรตติ้งอันดับหนึ่ง กระแสดีมาก มาต่อกันที่คำถามถัดมา เขาถามว่า แอดชอบนางเอกพระเอกคนไหน อยู่ช่องอะไรแล้วก็กี่คน ตอบรวมๆเลยได้ไหมอ่ะ แค่พูดชื่อทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วมั้งว่าเขาอยู่ช่องอะไรกัน ก็จะชอบเข้ม โดนัท พิงพลอย พาพาย มุกดา โอ้ยจริงๆเยอะนะ แล้วก็พลนวัต ออกัสวชิราวิทย์ อุ้มอิสยา ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักแสดงใหม่ๆแหละ มาต่อกันที่คำถามถัดมานะคะ เราพยายามจะเลือกคำถามที่มันไม่ซ้ำกันนะคะ ก็คือคนนี้เขาถามว่า แอดเคยดูละครของช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ไหม ไม่เคยเห็นเราทำคลิปเกี่ยวกับช่องนี้เลย แม้กระทั่งเรตติ้งเขาบอกว่าเรายังไม่เคยบอก ก็คือเราไม่ค่อยได้ดูช่องนี้นะคะ ส่วนใหญ่เราชอบดูละครสไตล์แบบละครไทยจริงๆอ่ะ ช่องนี้เขาจะเน้นไปทางแนวซีรีส์วัยรุ่นเนาะ แต่ถามว่าเรารู้จักดาราช่องนี้ไหม รู้จักนะ ดังซะขนาดนั้น อย่างเช่นไบร์ทวินเนี่ยคือดังมาก ที่เรารู้จักดาราช่องนี้เยอะขึ้นเพราะอะไรรู้ไหม ถึงแม้จะไม่เคยดูเท่าไหร่ เพราะว่าน้องเรานี่แหละ เขาเป็นติ่งช่องนี้เลย วันๆ คือแบบอยากจะไปกรุงเทพอยากจะไปตึก จี เอ็ม เอ็ม ให้ได้ อยากจะเจอไบร์ทกับวิน คือแบบวันๆ ดูแต่ไบร์ทวินอะเอาง่ายๆ มาต่อกันที่คำถามถัดมา อันนี้ไม่เกี่ยวกับละครและ เกี่ยวกับเราล้วนๆเลย เขาถามว่าแอดอายุเท่าไหร่ เราให้ทุกคนทายว่าเราอายุเท่าไหร่ ก่อนที่เราจะตอบ ลองทายมาสิ จริงๆเราเคยพูดไปแล้วนะคะทุกคนว่าเราอายุเท่าไหร่ แต่หลายคนคงจะไม่ได้สนใจในสิ่งที่เราพูด เพราะว่าเราพูดไปในคลิปเกี่ยวกับเราอัปเดตละครอยู่เนาะ แล้วเราก็พูดว่า โอ้เราอายุเท่านี้เท่านี้ แต่ทุกคนคงไม่ได้สนใจเพราะเราอ่านคอมเมนต์ดู ไม่มีใครสนใจที่เราพูดไปเลย ก็คือเราอายุสิบเก้านะคะทุกคนจะครบยี่สิบก็อีกหลายเดือนอยู่ อีกนานนะตอนนี้ยังเด็กอยู่นะคะทุกคน ก็รู้อายุเรากันแล้วนะคะทุกคน ถ้าเกิดใครอายุเท่าเราก็คอมเมนต์มาคุยกันแบบเพื่อนได้นะคะ ถ้าเกิดใครเป็นรุ่นน้องก็เรียกพี่เหมือนเดิม แต่ถ้าเกิดใครเป็นรุ่นพี่ก็เรียกน้องด้วยนะ ข้อต่อมาก็กลับมาที่เรื่องละครนะคะ ก็คือเขาถามว่าในปีหน้าก็คือปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะคะ เรานะคะรอดูละครเรื่องไหนอยู่ ก็ให้ถามว่ารอดูละครเรื่องไหนจริงๆเราก็เคยพูดไปแล้วนะ ว่าเราชอบละครบู๊ใช่ไหมก็ต้องรอดูละครบู๊สิ อย่างเช่นเรื่องสัจจะในชุมโจรหรือว่าเสือสั่งฟ้าภาคสาม เพราะว่ามันเป็นละครตั้งแต่เด็กอะเนาะ ดูมาตั้งแต่ภาคแรก จนถึงภาคสอง แล้วก็นี่เขาจะมีภาคสาม เราจะพลาดได้ไงล่ะ มาต่อกันที่คำถามข้อต่อมานะคะ เขาถามว่าเราเนี่ยชอบละครแนวไหน ก็จริงๆก็พูดไปหลายรอบแล้ว ว่าชอบละครแนวแอคชั่นแฟนตาซี จริงๆก็ดูได้ทุกแนวแหละ แต่จะชอบแนวนี้เป็นพิเศษ แล้วทำไมเราถึงมาทำ YouTube เกี่ยวกับละครไทยแล้วก็นักแสดงไทยใช่ไหม มันเกิดจากความชอบล้วนๆเลยทุกคน ก็คือเราเป็นคนชอบดูละครไทย ชอบดาราไทยนั่นแหละ ก็เลยลองมาทำ YouTube ดู ไม่รู้อะไรเลยนะคะ เราต้องขอบอกไว้ก่อนว่าเราเนี่ยไม่มีความรู้เรื่องเกี่ยวกับการสร้างรายได้จาก YouTube เลยนะคะทุกคน ต้องบอกเลยว่าเราเริ่มจากศูนย์จริงๆนะคะทุกคน เราลงคลิปแรกไปเนี่ย เพราะว่าเราต้องการแค่อยากให้คนเข้ามาดูคลิปของเราเฉยๆ ซึ่งคลิปนั้นก็ไม่ได้มีคุณภาพอะไรมากมาย ความคมชัดของคลิปเนี่ยก็คือไม่ชัดเลยนะคะ ช่วงแรกๆที่เราลงคลิปเนี่ย เราก็แค่ตัดตัดต่อยังไม่เป็นเลยด้วยซ้ำ แต่พอมันมีคนเข้ามาดูนะคะ ก็มีคอมเมนต์หลากหลายคอมเมนต์ เราก็เริ่มพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ เพื่ออยากให้ทุกคนเนี่ยรู้สึกว่าเออคลิปของเรามันน่าดูน่าสนใจขึ้นนะคะ เราก็เริ่มไปหาข้อมูลมากขึ้นว่า เออเขาตั้งหน้าปกคลิป YouTube ยังไง จัดระเบียบของช่อง YouTube ยังไงนะคะ ก็หาข้อมูลไปจนเริ่มรู้ จนเริ่มรู้ว่า YouTube เนี่ยสามารถสร้างรายได้ได้นะคะ ก็เลยพยายามพัฒนาคลิปของตัวเองให้ดีขึ้น ถึงแม้ว่าคลิปของเราเนี่ยจะไม่ได้ดีที่สุดสำหรับพวกคุณ แต่เราก็ตั้งใจที่สุดมากๆ เพราะว่าคอนเทนต์เกี่ยวกับดาราละครเนี่ยมีหลายช่องมากนะคะที่ทำ แต่เราก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่เลือกที่จะเข้ามาดูช่องของเรา จนทำให้เราเนี่ยมีรายได้จากสิ่งที่เราทำตรงนี้ มันเป็นความชอบและความชอบของเราเนี่ยก็สามารถสร้างรายได้ให้กับตัวเราได้ เป็นอะไรที่เรารู้สึกมีความสุข เพราะว่าเราทำคลิปทุกวันนี้เนี่ยเรามีความสุข เราไม่ได้คาดหวังว่าคนจะดูเราเยอะนะคะ เพราะว่ามันเกิดจากความสุขความชอบจริงๆอะ แล้วมันเป็นความสุขที่เราได้เงินด้วยอะ มันยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลย เราต้องขอขอบคุณทุกคนจริงๆนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปของเรา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ การทำ YouTube เกี่ยวกับดาราเนี่ย เรื่องใหญ่เลยก็คือเรื่องลิขสิทธิ์นะคะ คือมันต้องมีอยู่แล้วเลยค่ะ ที่ต้องมีคลิปใดคลิปหนึ่งที่ติดลิขสิทธิ์ เพราะว่ามันเกี่ยวกับดาราเนาะ เราก็พยายามหลีกเลี่ยงสุดๆ จนเราสามารถผ่านกฎการสร้างรายได้ของ YouTube ได้ จนมีเงินนะคะ ทุกวันนี้ แต่ก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรนะคะทุกคน แล้วก็อีกอย่างนึงนะคะ ถ้าเกิดวันไหนนะคะ ช่องของเราเนี่ยมีผู้ติดตามครบ หนึ่งแสนเมื่อไหร่ เราสัญญาว่าเราจะมีของเล็กๆน้อยๆนะคะ มาแจกทุกคนแน่นอน เราว่าเราจะทำเสื้อนะคะ แต่ต้องรอให้ครบ หนึ่งแสนคนก่อนนะ และเราก็จะพัฒนาคลิปของเราให้ดีที่สุดนะคะ เท่าที่เราจะทำได้ เราเข้าใจว่าคลิปของเราเนี่ยไม่ใช่คลิปที่ดีที่สุดสำหรับพวกคุณแน่นอน เพราะว่ามีหลากหลายช่องที่เขามีคุณภาพมากกว่าเราซะอีก แต่เราก็ทำอย่างสุดความสามารถของเราแล้ว แต่เราก็จะพยายามพัฒนาให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ทุกคน ขอบคุณทุกคนจริงๆ ที่ทำให้เรามีวันนี้ ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปของเรานะคะ เอาเป็นว่าคลิปนี้นะคะ เราขอตอบแค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ เพราะว่าคลิปยาวแล้ว ถ้าเกิดมีคำถามเพิ่มอีกเนี่ย เราจะมาตอบให้ใน อี พี ต่อไปแล้วกันนะคะ ทุกคน คลิปนี้นะคะ ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามเพจ Facebook ของช่องเราด้วยนะคะ ทั้งอัปเดตละครและอัปเดตละคร วี สอง รวมถึง TikTok ด้วย ชื่อเดียวกันเลย